จะเจริญได้ด้วยลมหายใจ อานาปานสติ คือหนทางแห่งการตื่นรู้ จงเพ่งเพียรให้มาก ทำให้มาก ผลจะเกิดขึ้นเอง หลวงปู่แหวนสุจินโนท่านได้ใจดีเด็ดขาด อดกลั้นทนทาน เป็นบารมีธรรมอย่างเอก สิ่งที่เราควรกำหนดรู้ให้มากก็คือ ความพอใจ ความไม่พอใจในใจเรา นี่คือกิเลสที่แท้จริง ความรู้ที่รู้สึกตัวทั่วพร้อม เราจะเห็นความบีบคั้นของกระแสแห่งปัญญา แต่เมื่อเราวางความรู้ลงได้ เราจะไม่ถูกความรู้บังคับเราใช้งาน แต่เราจะเป็นคนใช้ความรู้ บุคคลใดเห็นความคิดว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน มโนกรรมมันก็จะระงับลงได้ อารมณ์จะเป็นเพียงแค่อารมณ์เท่านั้น มันจะไม่ถูกกักเก็บเอาไว้ในจิตใจ จึงไม่มีใครเป็นเจ้าของกรรมนั้น เราจะพ้นออกจากกรรมได้ ก็ด้วยความเห็นอย่างนี้ ธรรมะนั้นมองเข้าไปข้างใน ส่วนโลกมองออกไปข้างนอก เมื่อมองออกแต่ข้างนอก ก็เกิดการตัดสิน เมื่อตัดสินก็สร้างกรรมขึ้นทันที จงเป็นผู้เห็น เรียนรู้ ยอมรับ แต่อย่าไปตัดสิน หากสมาธิยังไม่ตั้งมั่นมากพอ ไม่มีทางที่จะระงับอารมณ์ได้ ขอให้มีสติอยู่กับลมหายใจที่เข้าออก สร้างความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่อง รู้ในลมให้ชัด ความรู้ชัดจะนำไปสู่ความรู้แจ้ง ปุถุชนรักษาศาสนาเพียงภายนอก อริยชนรักษาศาสนาภายในใจตน อย่างนี้ต่อให้เหลือเราเพียงคนเดียวในโลกใบนี้ ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ ศาสนาก็จะไม่เสื่อมจากใจเรา เพราะใจเราไม่เสื่อม ศาสนาจึงไม่เสื่อม ปุถุชนรักษาศาสนาเพียงข้างนอก อริยชนรักษาศาสนาไว้ในใจตน ก็เพราะศาสนาคือใจ พุทธะคือผู้รู้ ผู้เห็น ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ผู้ใดเข้าถึงความเป็นพุทธะ ผู้นั้นเป็นผู้เห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นพระพุทธองค์ อย่าหลงไปจริงจังอะไรให้มันมากนัก เพราะทุกอย่างมันไม่จริง มันไม่จีรังยั่งยืน เฉพาะในชาตินี้ชาติเดียว เราก็เป็นกันมาหลายอย่าง เป็นเด็ก เป็นคนแก่ เป็นคนเจ็บ สุดท้าย เราก็จะเป็นคนตายเหมือนเหมือนกันทุกคน ก็ความจริงของตัวกู มันก็มีเท่านี้แหละ เพราะฉะนั้นขอให้พัฒนาจิตพัฒนาใจ เอาศีลธรรมเข้าสู่จิตใจ เอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา ไปน้อมนำปฏิบัติ นั่นแหละมันจะเป็นประโยชน์ต่อจิตต่อใจของเรา ทำใดๆก็ไร้ค่า ถ้าไม่ทำ อัตตาตัวตนมีมากเท่าไหร่ ก็ทุกข์มากเท่านั้น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกใบนี้ ไม่ใช่สิ่งอื่นใดหรอก ไม่ใช่จากภัยพิบัติ ไม่ใช่จากดินฟ้าอากาศ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ จิตใจของคนที่ขาดศีลขาดธรรมนี่แหละ โดยเฉพาะจิตใจของตัวเราเองนี่แหละ ระวังให้ดี ถ้าจิตใจมันไม่เห็นโทษ มันจะไม่ยอมสละ ไม่ยอมวางง่ายๆ มันต้องอาศัยส